ทำอะไรแซง ทำไมนานแท้ รถใครจม อ๋อ รถเสียใคร สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะพานั่ง เจ้านมเย็นนะครับ ตอนใส่ดินจะเป็นยังไงครับ
นี่ จะคลื่นเลยนี่
ฮะ
จะคลื่น นี่ นี่
โอ้ เป็นไรหรอก
นี่ไปแอนเลย
หืม
นี่เยอะ เด็กปะ เด็กตัวบนอ่ะพี่ใส่เล็กเกิน
โอ้
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอก ไป ใส่ดิน ได้ อืมหุยจะลืมเลย ไปดูที่ท่อ เออก็ล่วงใส่ไม่เท่าไหร่นะ พ้นอยู่ครับ เหล็กมันบางจริงหรือเปล่า แอนอยู่นะ บางไปหน่อย โอ้ร้อนมากเลย ขึ้นรถดีกว่า โอ้อะไรเยอะแยะเลย
เยอะ
ได้เช็คน้ำมันเครื่องไหม
ชิ
พอดีไหม
พอดีอ่ะ
เอเย็นจัดเลย ว้า
ลบเก้าเนาะ
ฮะ
ลบเก้า
อะไรลบเก้า
เอ๊ะเอ๊ะถ้ามันลบเก้ามันจะเย็นดี
ดูรถมาร้อย ขับแต่ร้อยเก้าห้ามาขับสองร้อยสิบเป็นไง
สบายครับ
อย่าลืมตั้งพวงมาลัยเด้อ
นี่นะ
อืม
ตั้งตั้งข้างบนหรือตั้งล่างนี่
ตั้งข้างล่างก็ได้
ชอบมากเลย
ยอดยอดได้เนาะ
ครับ
เนี่ย
ชอบอ่ะ
มันแบบไปเรื่อยๆอ่ะไม่ต้องแบบ แตะคันเร่งเท่าไหร่
ก็เร่งแทบจะ
ปล่อยคันเร่งก็ได้นะ
ปล่อยปล่อยก็เร่งก็ได้ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แจ๋วเลย
รอบมันเท่ากันกับน้องมะนาวเลย
นี่
ครับถ้า
อืม
ถ้าหกสิบ
นิ่มดีนะ
หกสิบมันก็จะอยู่ที่ประมาณ รอบ พันห้าเท่ากันครับ
พันห้า
ครับ พันห้าอยู่หกสิบถ้ารอบสองพันน้องมะนาวรอบสองพันก็อยู่แปดสิบอันนี้ก็แปดสิบเหมือนกัน
อืม
เท่ากัน
แอร์เย็นมากเลย แจ๋ว
อันนี้ก็เรียกฟิล์มอะไรนะพี่
ฟิล์มอะไรไม่รู้ดูอะ
สวยดิ
ฟิล์มเขียว
ติดนี่แหละ แต่น่าจะหกสิบมั้งนี่
หืม
น่าจะหกสิบมั้งนี่ ฟิล์มอะ
ประมาณนั่นแหละเจ็ดสิบห้า
ใช่บอก
อืม
มันมองเห็นชัดดี
หอมได้อะไรอะไร
ผมผสมไอ้นี่ครับ โอ้ตอนผมขึ้นมาเมื่อคืนนี่พี่เอ้ย
นี่ ทำไม
ทำสล็อป
เป็นไร เหม็นบ่
มันอัพอีกอัพครับ
อับ จอดไว้นานเนาะ นี่ตรงนี้ ขึ้นสบายเลยใช่ไหม
ครับ
แต่แต่
เตะ ขับสบายผมว่ามันขับสบายกว่าคันนั้นเยอะเลย
ขับสบายกับน้องมะนาวไหม
ครับมันเกียร์อะไรมันใส่ง่ายไง
อ๋อ รถ
นี่แหละข้อดีของเมกา
นี่ใส่ง่ายๆครับ นี่รอบวิ่งดินต้องประมาณนี้แหละ ไม่เร็วไม่ช้าครับ
เดินได้ลองได้เนี่ยเครื่องเนี้ย
อืม น่าจะเป็นเฟืองสิบหรือเปล่าวะ แต่รถไอ้ต้อมมันเร็วไหม
เร็วกว่านี้ไอ้เกียร์ช้ากว่านี้
ฮะ
ไรต้อมช้ากว่านี้
จริงเหรอ
ครับ
ยิงลองออกเกียร์สองยัง รถหนักอ่ะ
ยัง ไม่กล้า
ลองออกลองออกเกียร์หนักไอ้รถเกียร์ไอ้
เกียร์เกียร์สองดูบ่
เออรถหนักอ่ะ ออกได้
ออกได้อยู่
นิ่มดิ เมื่อกี้รถใครจมอ่ะ
รถไข่
แต่ใคร
อ่ะ
โอ้มันมีที่จมอยู่บ่
แกแอบข้างสุดเลยเนาะ
อ๋อ
จมละเกไม่ยอมเปิดฝาข้างแกยกดำเลยโอ้
โอ้นะ
เคยเรือวะเนาะมันจะคว่ำแล้ว
อืมสายงานเหมามันต้องเปิดฝาข้าง
ขนาดงานเที่ยวจมขนาดนั้นยังไม่กล้ายกเลยพี่ มันจมจนมิดโลเลยเด้
นะ
ครับ
แกเคยยกมั้งแกก็เลยยก <laughs> อันนี้เกียร์อันนี้เกียร์อะไรเกียร์ห้าป่ะ
ไม่ถ้ายกแล้ว เกียร์ห้าแล้ว
อืม นิ่มดีนะ
ครับ
ขับสบายกว่าน้องมะนาวเยอะเลยเนาะ
ขับเยอะสบายกว่าเยอะเลยครับ
อืม
น้ำมันก็ผมว่า น่าจะ กินสูสีกัน
เติมยังเติมยัง
เติมแล้วพันหนึ่ง
อันหนึ่งได้เยอะไหม
ขึ้นไปถึงขีดเลย พันหนึ่ง เติมมาจากนู้นห้าร้อยมาถึงนี่เตือนพอดีเลย
นี่
ครับ
หกสิบโลอ่ะ
เตือนมาถึงนี่เตือน
จากบ้านมานี่อ่ะประมาณหกสิบกว่าโลอ่ะ
นมเติมให้ห้า
หมดห้าร้อยป่ะ
นมเติมให้ห้าร้อย แต่มาถึงนี่เตือนมันขึ้นไฟเตือนแต่น้ำมันน่าจะยังไม่หมดหรอมั้ง
ยังไม่หมดถังมันใหญ่
ครับ
อืม ยังไม่หมดหรอกมันเตือนก่อนถังมันใหญ่ เสียงเครื่องนิ่มนวลเงียบมากเลย
เห็นแต่ว่างี้หกเจ็ดเที่ยวแล้วเด้อ
ฮะ
หกเจ็ดเที่ยวแล้วเด้อนี่
เนี่ย
ครับ
กูเนี่ยเอาสักยี่สิบห้าเที่ยวเด้อ
ใครจะมันได้เหรอ เขาจะย้ายแล้วมั้งไม่ใช่ดินแค่ตรงนั้นก็
<laughs> หมดเออหมดตรงนั้นก็ย้ายแล้ว
ครับ
อืม
นี่แหละมันเสียเวลาอย่างย้ายเลย
เออ
ไม่ได้เที่ยว
ไปถึงลาดยางซัดเกียร์หกหน่อยเด้อ
ออกยังไม่ถึงโค้งเลยผมใส่หกแล้ว
ฮะ
ออกออกยังไม่ถึงโค้งเลยผมใส่หกแล้ว
นี่ วิ่งเท่าไหร่หกสิบป่ะ
ประมาณรอบประมาณพันห้าน่าจะหกสิบ สี่สิบห้าสิบเลยพี่ไม่เคยวิ่งถึงหกสิบแล้วรถหนักกลัวเอาไม่อยู่
เอเย็นมาก ว่ามันนิ่มมากเลยว่ะนั่งสบายมากเลย
เคยขับแต่ไฮเทคมาค่ะ กลับไม่กล้า
ความรู้สึกความรู้สึกเป็นยังไง
ก็รู้สึกมันโอ้
มันแบบ
มันคนละรสชาติเยอะเลยครับ
ต่างกันเยอะเลยไหม ต่างกันเยอะ
เหมือน ถ้าพูดพูดง่ายๆก็เหมือนกับห้อง วี ไอ พี กับห้องธรรมดาเลยพี่
ใช่
ครับ
เหมือนเราไปเช่ารีสอร์ทคืนละห้าร้อยกับสี่ร้อย
นั่นแหละ นั่นแหละ
เช่าบ่อยเนาะ
<laughs>
ผ่านแล้วใช่ไหมตัวนี้คือวิ่งได้สบาย
ผ่านแล้ว ครับสบาย สองแล้วนี่
เออได้มันลาดยางเนาะ ก็รอบช้าเนาะ
ช้าครับ
คลาสพอดีแล้วเนาะ
พอดีครับ
ปล่อยกระโดดอะ
ขับดูเมื่อคืนโอ้รอบมันเท่ากันเลยตัวนี่วะ
อืม
ตอนนี้ผมขับไปบ้านอะ
อืม
วิ่งดูอ๋อรอบมันเท่ากันเลยวะ
เสียงท่อก็ไม่เข้ามาเท่าไหร่เด้ไม่เข้าหรอกเนาะ
ไม่เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่อื้อเลย
ไม่ค่อยอื้อเท่าไหร่
ไม่ได้วนไง อย่างนี้แหละ
แบบนี้แหละชาวบ้านไม่ด่า
อืม ฟิวมันได้เลย นี่เกียร์หกเลยเนาะ
หกแล้วครับ สี่สิบเนี่ย สี่สิบห้า
อืม
วิ่งประมาณนี้แหละ ไม่เกินห้าสิบแล้ว รถหนักผมกลัวเอาไม่อยู่
เออไม่ต้องเกินนี่หรอกสักห้าสิบพอดี
ครับกลัวเอาไม่อยู่ครับ
เบรกอยู่ดีไหมล่ะ
เบรกก็อยู่ดีอยู่
นะ
ถ้าเป็นไฮเทคอ่ะมันจะมีบังตรงนี้แหละ
อ๋อใช่อันนี้มัน
อันนี้มันมองเห็นชัด
มองเห็นหมดเลยเนาะ
ครับเห็นหมดหมดเลย มันเลยขับง่าย ไอ้ปลื้มโทรมาเลย
ฮะ
ไอ้ปลื้ม
ลืมไหน
ลูกเสียดอนนะ ไอ้เล็กๆอ่ะ ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
ทำไม ทำไม
มันมันไปเมืองมันไปซื้ออะไรกับพ่อไปซื้ออะไรกับเสียดอนมันโทรมา
เออ
พี่พี่ใช่น้องนมเย็นไหมนี่ผมถ่ายรูปตามตูดนี่
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ทักมาหาผม
เมื่อเช้ามีใครมาถ่ายรูปอ่ะ สยป่ะ
สยอ
ถ่ายไปกี่รูปอ่ะ
โอ้เยอะอยู่พี่
นี่ รถใหม่อะไรอะไรมันก็ดีไปหมด นิ่ม
ขนาดภายภายในโอ้ตอนผมขึ้นมาพี่ฝุ่นเต็มเลย
เออแล้วเขาเปิดกระจกทำอะไรหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ฝุ่นโอ้ เช้ามาล้างแล้วก็เช็ด
ไฟติดอยู่ดิ
ไฟนี้ เขาไม่กล้าเขาไม่ค่อยอยากให้เปิดตัวพี่
ทำไม
มันไหม้
อ๋อ
เนี่ยไอไฟเนี่ยตรงเนี้ย
ไฟข้างบนนะ
ครับแต่นี่นี่นี่เปิดได้
ไฟประตูไฟเปิดประตู
สังเกตดูเห็นหลายคันแล้วเปิดแล้วปุ๊บไหม้เลย
อืม
ผมว่าเห็นผมผมลองขับไอ้ยักษ์ดูแล้วไอ้ยักษ์ก็ยังขับไม่สบายเท่ากันนี่
ไอ้ยักษ์มันโดดเด้
ครับ ไอ้ยักษ์เนี่ยถ้าขึ้นถึงแปดสิบเนี่ยโอ้ตึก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 โอ้อะไรอย่างนั้นหรอก
อันนี้สบายเนาะ
สบายครับ นิ่มขับสบายเลย
ชอบเลย
ครับ
แสดงว่าจะจะกลับน้องมะนาวคืนไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> ฮะ
ถ้าเสร็จแล้วขับคืนเลย
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้า ในใจจริงอยากขับคันนี้เลย
แน่
<laughs> ติดใจเหรอ
ทีมเราเทข้างล่างเหรอ
มันดินสาดิ
อ๋อถ้าเป็นหน้าดินเขาให้เทข้างบน
ครับ
ถึงแล้วที่เทครับสิบสองไร่ครับ
อีกสามวันไม่เสร็จแล้วนี่ มันต้องเก็บข้างบนเก็บตรงนู้นตรงนี้อีก
สามวันไม่เสร็จแล้วน่าจะประมาณห้าวัน
ครับสิ้นเดือนพอดีเลย
อืม
เนี่ย แล้วมีต่อตรงไหนไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เรานะ
มีที่วิ่งไม่ยากหรอก
อยากหาอยู่
เอ้ยใช่โซนหนึ่งเขาโรงงานแล้วบ่โรงงานอะไรวะ
ตัวหนึ่งวิ่งสามคัน
บ่
วิ่งอยู่ตรงไม่งามเลย
อ๋อไองาน
ตรงอาจารย์ชูอะครับ
ลองอะ มองมองง่ายเนาะ
ครับ
นี่ถอยครับถอย นี่ ยกดำโอเคไหม
โอเคแต่มันเหมือนมันช้าเนาะ
ช้าป่ะ
ครับ แต่มันก็ไม่ช้าเท่าไหร่หรอกมั้ง
ไม่ช้าหรอกพอดีแล้ว แอร์ตัดนะเนี่ย
ตัดอยู่
ใส่เกียร์ง่ายกว่า นมไอ้ขนเงินนะ
พอท้ายมันชอบไม่นี่
เดี๋ยวลงไปดูก่อน โอ้มันยังไม่นี่ อัจจารวีอีกว่ะ
อืมต้องคลายนี่
ฮะ
ต้องคลายนี่ออกก่อน
คลายออกก่อน
ครับคลายให้มันรวมอ่ะ เพราะนั่นก็คลาย
อืม
อันนี้ผมคลายนิดนึงแล้วนะนี่เมื่อกี้เมื่อก่อนตอนมาเที่ยวแรกนี่มัน กดสามคนก็ยังไม่ลงอ่ะ
นะ
ครับผมคลาย คลายออก
อืม
คือยุเลทพี่อ่ะ ถ้ามันตีฝาท้ายได้อ่ะ
ไหน
มันก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่หรอก
ติดไหม มันก็ติดอยู่นะ
แต่มันไม่เท่าไหร่
มันทำให้เต็มสูตรพี่ไม่ได้อันนี้มัน
นะ ถ้าเราปูแบบ
อืม
ปูเนี่ยเท่านี้ ตั้งแต่นู่นมาเลยอ่ะ
ใช่
ได้ไหม
ได้
ปูประมาณขนาดเนี้ยแต่นู่นมาปุ๊บ
อันนี้ก็ติดอยู่นี่ เนี่ยมันติดปัก
มันไม่ได้ตีฝาท้ายไง แต่ปกติมันจะติดตรงนี้ก่อน นะถ้าพี่ไปปูอ่ะ มันจะติดตรงนี้โอบขึ้นไปเลย
ใช่ไหม
ครับ นี่ตรงนี้มันไม่ติดใช่ไหม ปกติถ้าถ้าพี่ไปปูใช่ไหมมันจะโอบอย่างนี้เลย
อืม เออ
โอบขึ้นไปนู่นเลย นี่ก็โอบ ขึ้นมานี่
นี่ก็ถือว่าติดน้อยอยู่ วาง อันนี้วิ่งประมาณเจ็ดแปดเที่ยวแล้วครับ
ครับเลย เด็กน้อยแจกตัวมันไปไหนไม่เอาตัวมาให้หรอ
เอ้ายังไม่ได้ตัวป่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาทีหลังก็ได้
เหรอ อู้ร้อนมากข้างนอกเลยอู้
โอ้อาแฟรงค์
อือ เดี๋ยวคลิปหน้าครับจะพามาดูที่เทหน่อย คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ครับ ก็ถือว่าไม่จุกจิกเท่าไหร่นะเอามาวิ่งเนาะ
ปกติถ้ารถใหม่ๆปกติเนี่ยโอ้
ต้องแก้นู่นแก้นั่นแก้นี่ดิแต่นี่คือแบบว่า
มันแก้นู่นแก้นี่กว่าจะได้วิ่งอ่ะ
เรารู้ว่าเราต้องแก้ตรงไหนบ้างก็โอเคครับแก้มาก่อนละนะครับก็จะวิ่งได้เลยครับ บางทีซื้อรถไป บางทีอู่ก็ไม่ได้แบบทดสอบให้เนาะ
ครับ
ต้องเอาไปแก้นู่นแก้นั่นเนี่ยอันนี้คือแบบมาวิ่งแบบ ไม่ได้แก้อะไรเลยเนาะ
พูดถึง พูดถึงก็มาขันแสลงเอง
ขันสาแหลก
ครับ
วิ่งดินเลย
นี่แหละก็วิ่งดินเลย
นะครับ โอเคครับ
จับวงจาระบีแล้วอัดมาจากบ้านเมื่อคืนแล้วมั้ง
อืม อ่ะบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ นี่ เสียงนิ่มมาก
ใส่ใส่เกียร์เนี่ยคนละเรื่องเลย
ไง
ครับ ถ้า ไอ้คันเก่าเราใส่เกียร์เนี่ยถ้าสามเนี่ยมันจะดังครึก
อืม เกียร์โอเป็นงั้นแหละ
มันจะดังสามกับสองแหละ ครึก